ไป เดินออกหน้านะเดินออกหน้านะ สวัสดีครับ พี่เวลาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับรบกวนรบกวนครับรบกวนรบกวนรบกวนด้วยครับพี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ได้ได้ได้ มาครับพี่
ครับพี่ อันนี้เดี๋ยว
รถเราขนของเลยไหม
เดี๋ยวของอยู่ด้านหลังเดี๋ยวอ่าอยากแบ่งส่วนหนึ่งลงตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวอ่าอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเราต้องไปที่
ได้ครับ
นานาค
อ่าครับ
นานาคเดี๋ยวรถรถของนานาค กิจประสานรถนานาคเข้ามารับของที่นี่ใช่ป่ะ
รถ
เอาเรื่องเรื่องนั้นนะ
รถนานาคนายกเขาโทรมาครับเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ผมช่วยเตรียมรถให้พอดีแกมีประชากรมีชาวบ้านเสียชีวิต
เอารถเราไปขนเลยก็ได้
อ๋อ
ใช่ใช่นี่รถรถตามมาแล้วเรียบร้อยครับ
งั้นเดี๋ยวเอารถเราขนขนไปให้เขา
เอาเอารถเราขนไปเลย
ครับ เดี๋ยวคนไปพร้อมกันเลยแต่ว่าแยกคันกันไว้เลยที่จะไปนานาคันหนึ่งก็คนรถ
โอเค ได้ครับได้ครับได้ครับงั้นเดี๋ยวเอารถเข้ามาขนเลยก็ได้ครับพี่ มา อันนี้เป็นทีมของพี่บีลานะครับเป็น อ่าท่านสสบีลาแล้วก็ทีมท่านนายกนะครับนะที่นี่ นะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะ <laughs> เจอกันบ่อยเจอกันหลายวันเลยนะนี่ชาวบ้านเห็นไหมน่ารักมากมารอโอ้โหน่ารักมากบางคนเมื่อวานน่ะเกาะอยู่นั้นมาสามสิบกิโลอ่ะ เมื่อวานเดินขับรถมาสามสิบกิโลอ่ะทุกคนโคตรเกรงใจเลยอ่ะ น่ารักเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปครับพี่เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาของนิดนึงเอาของเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่เอา ตรงนี้ตรงนี้กี่ชุดนะครับพี่ สองร้อยนะโอเคกิจถ่ายข้างหลังให้นิดนึงเลยกิจ มา เดี๋ยวถ่ายส่งพี่นัทก่อน มา อันนี้พี่ มีเอาพี่เชิญเลยพี่บิลาไปไหนไม่รู้ครับเอา เชิญเลยครับพี่เดี๋ยวถ่าย เป็นที่ระลึกกันสักรูปครับพี่
ได้ครับ
มา
ไป
โอเค
ขอบคุณมากครับพี่ที่มาดูแลพี่น้องชาวโกลกชาวตากใบครับพี่
ขอบคุณนะพี่ ยินดีจริงๆพวกพี่อะดูแลดีอยู่แล้วครับพี่อาจจะมาสนับสนุนนิดๆหน่อยๆครับพี่
ครับพี่ ได้ครับพี่ครับ
อาจจะไม่ได้ไม่ครบทุกคนนะพี่นะ
ได้ครับพี่ไม่ก็แจกได้เยอะพอสมควรแล้วครับบริบริแค่ตะวันเบลูสิกิดู แค่ตะวันเบสิกิบริยาวยาวยาวแค่นี้ก็มาดูแบบ
จะให้ดำเนินการขนเลยไหมครับ
คนเลยครับพี่คนเลยครับคนได้เลยครับ
เอารถตามเดียวมาก่อนเลย
มา กินให้รูปหนึ่งมากินขอรูปหนึ่งข้างหน้า
ได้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 
มา กัปตันเชิญครับกัปตัน เดี๋ยวเชิญเชิญกัปตันหน่อยนักบินเชิญเชิญขอรูปหนึ่งครับพี่มา มามาขอฝั่งซ้ายพี่กับฝั่งซ้ายเชิญเชิญเชิญ ขอโชว์กัปตันหน่อยนักบินโคตรหล่อครับเครื่องเนี่ยเครื่องหล่ออยู่แล้วนักบินหล่อด้วยในเรื่องของเรื่อง
กันแต่พี่กันใจหล่อมากครับ
<laughs> โอเคอ่าขอบคุณครับมา
ภรรยา
ครับ
ลูกน้องพี่นัท
ครับ โอ้ <laughs> ปากปากนี่บอสใหญ่ของของพี่บิลาใช่ไหมเนี่ยคนนี้
โอเคไป asal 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 tak jauh tak jauh tak jauh ตั้งตั้งนี้ได้ไหมฮะกดได้เลยฮะ
มา
โอเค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 
ต่อสองต่อ
ตั้งแถว
มาตั้งแถวช่วยส่งของก็ได้ป่ะ มาช่วยส่งของตั้งแถวก่อน
ตั้งแถวหน่อยครับ
ตั้งแถวมา
ให้ขอยกของ
สองร้อยชุด
มาเลย เอาใครด้านใน
พี่โนพี่ขึ้นครับ
ไปอุ้มไปหนูไปไปรับของด้านใน
เอาของก่อนครับ
ต้องลงข้างหน้า
ข้างหน้าใช่ไหมครับ
โอเค ไปงั้น ต่อข้างเครื่อง
รถเยอะอยู่รถจอดนี้แล้วนอนของกันดีกว่า เดี๋ยวโดน
ตอนของนี่ เอฟ ซี มาแล้วชาวบ้านมาหาเยอะมากเลยดูชาวบ้านเนี่ยโบกมือ bye bye แล้วแพลวซูมให้ดูหน่อยเร็ว โอ้โหน่ารักมากครับทุกคนสุไหงโกลกอะมากี่ครั้งก็ทุกคนมาต้อนรับมารอทุกครั้งเลยอะโหน่ารักมาก ผมดีใจมากเลย น่ารักมากเลยดูทุกคนสิดู เอฟ ซี สิ น่ารักมากเลยอะ มาสิมาสิพี่มาสวัสดีครับสวัสดีครับมา อ่าขอบคุณนะขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะทุกคน สู้ๆนะ
กันชาวบ้านเข้ามาแล้ว
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขากั้นรอตรงนั้นแป๊บนึงนะเดี๋ยวฮอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของลงแป๊บนึงลองนั้นแป๊บ
เดี๋ยว
น่าลองนั้นนะครับ
เดี๋ยวทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมเอาของลงจากเครื่องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดินไปหาโอเคไหม โอเคนะโอเคนะเดี๋ยวเดินไปหาเอาของลงจากเครื่องแป๊บหนึ่งนะ มาเลย มา ลุยลุยลุย โอ้ยปิ้นแหมมันมากเลย สนุกทุกวันเลยทีมนี้แบบทำแล้วบันบันเทิง ก็เป็นการทำงานที่แบบดีนะครับทุกคนเป็นมืออาชีพ professional ทำงานสุดยอดมา
เก้าแถว
เอาไว้ต่อมามาเอาขอขอซอยเพิ่มหน่อย สองแถวไหมล่ะสองแถวจะเร็วนะ
แถวสองแถวก็ได้
สองแถวเร็วอยู่นะ
คนเลี้ยงเลย เราต้องไปจ่ายห้องด้วย เอาน้อง
มาต่อต่อเลยต่อเลย ต่อเลย เข้าขึ้นบนคนหนึ่งขึ้นบนคนหนึ่ง
สองร้อยห้าสิบไปมาลงนี้เท่าไหร่นะน้อง
ลงไม่ลงลงนี่ลงเนี่ยสองร้อย
ร้อยยี่สิบห้าครับ
อ๋อขึ้นไม่ได้ตามจำนวน
ร้อยยี่สิบห้านะครับช่วยนับหน่อยนะครับ ร้อยยี่สิบห้า อ๋อข้างบนนับหน่อยนะครับร้อยยี่สิบห้า บนรถปิกอัพร้อยยี่สิบห้าครับ
ขึ้น ขึ้นข้างบนอีกคนดีกว่ามั้ง
ได้ครับร้อยยี่สิบห้าที่เนี่ย พอดีของมันมาโหลดไม่พอโหลด
อุ้มดูข้างบนอีกคนนะขึ้นช่วยข้างบนอีกคนได้ไหม
โหลดไม่ครบ
พี่พี่เวลาตรงนานาคนี่เขายังท่วมอยู่ใช่ไหม
น้ำน้ำน้ำท่วมน้ำยังขังอยู่เลยครับพี่
เยอะไหมพี่
อ่าเยอะครับ
อ๋อ เอองั้นเดี๋ยวเผื่อชูชีพไปหน่อย
แต่แต่แต่ที่เราไปมันเป็นอ่าหมู่บ้านกวาลาตะ เป็นหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเยอะที่สุดครับ
อ่า แล้วท่วมอยู่ใช่ไหมครับพี่
อ่าน้ำเริ่มลดแล้วครับแต่ว่า ตรงนั้นตรงนั้นมันครัวเรือนครัวเรือนมันมีอยู่ประมาณร้อยแปดสิบคน
อ๋อโอเค
นายกนายกเขาไม่ลำบากใจจะได้
อ๋อ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้เราเอาลงให้สองร้อยใช่ไหม
ครับเอ๊ะมันมันถึงแบบร้อยหรือร้อยยี่สิบห้าเพราะของเราขึ้นมาไม่เต็มจำนวนพี่
แล้วก็เดี๋ยวเรา อะไรนะ
พอมันโหลดไม่ถึง
สองร้อยห้าสิบ
อ๋อมาแค่สองร้อยห้าสิบเหรอ
แต่ต้องลงอีกที่หนึ่งอีกร้อยยี่สิบห้า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอามา
อ๋อได้ได้
เอาเดี๋ยวผมผมมาเติม
อันนี้ได้แค่ร้อยยี่สิบห้าพี่ครับผมแล้ว
ได้
เติม
ก็มีไข่ไข่ต่างหาก ครับผม
ตรงนี้
ครับ
มวลชนก็ก็เตรียมด้วย
อ๋อสองร้อยคนนะ
โอเคได้ได้
ถ้างั้นต้องมาเพิ่ม
ไม่ปัญหาแล้วแล้วเดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวไปเติมเอา
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวสสบิลาแกเอาของแกมา
โอเค
อ่า
เติมให้ที่นานาค
ได้ขอบคุณมากเลย
รับทราบครับรับทราบรับทราบครับ เอ๊ะแล้วตรงนู้นยังขาดยังเหลือที่ที่ตรงนู้นอีกเยอะไหม เหลือเยอะเหรอ
ที่มทบใช่ไหมครับ
เออ
มทบเดี๋ยวจะมีรถเอาขึ้นตามมา
เหลืออีกเยอะไหม
เหลือถุงยังชีพร้อยห้าสิบแล้วก็
อ๋อเหลือถุงแค่ร้อยห้าสิบเองใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ไข่ไก่สามร้อยสามสิบเจ็ด
ไข่ แดง
อ๋อก็แปลว่าเราก็เอาขึ้นมาถุงมันมีมาทั้งหมดอะไรหกร้อย
แค่
สี่ร้อยครับได้มาสี่ร้อยใช่ครับ
เอ้าเหรอ สี่ร้อยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เอาขึ้นมาทั้ง
แปลว่ามาไม่ทันอีกสองร้อยเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวเอาไปลงที่ช่วงบ่ายที่ปัตตานีก็ได้ ถุงไม่พอ อ๋อมาไม่ทัน
เจ็ดหก เจ็ดแปด เก้า แปดแปดสี่แปดหนึ่ง แปดสองแปดสาม แปดสี่ แปดห้าแปดหก แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า เก้าสิบ เก้าหนึ่ง
วางวางไว้เลยเดี๋ยวผมยิงให้
เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด
มา
เก้าแปด
ได้ครับ
เก้าเก้า
เอาร้อยเดียวไม่พอ
หนึ่งร้อย
ร้อยยี่สิบห้า
หนึ่ง
ร้อยยี่สิบห้า
สอง
เอาไม่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวนี่สองร้อย สองร้อยสองร้อยเดี๋ยวเขาเอาของตรงส่วนนี้มาเติม
อ๋อ
อ่า ชุดนี้ไปสองร้อยแล้ว
ชุดนี้ชุดนี้ไปสองร้อยเลย
อ่าแล้วเดี๋ยวมีของมาเติมอีก ว่ามันมันพอไหมล้นไหมหรือว่าเดี๋ยวมันจะตกไหม
ต้องเอาต้องเอาอีกคันนึง
เอาอีกคันหนึ่งไหมอันนี้เท่าไหร่แล้ว
อันนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกตรงนี้เท่าไหร่
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสอง
เอาให้ได้ร้อยยี่ได้ร้อยยี่พอ
ร้อยสิบสองร้อยสิบสาม
ขออนุญาตบุกขาท้ายนะครับ
ร้อยยี่ ร้อยยี่นะครับ
ร้อยสิบสี่
ระวังมือ
ร้อย
ร้อยยี่ครับ ดันเลยดันเลย
ร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกแล้วอีกสี่ถุงครับ
ร้อยสิบเจ็ด
นี่ร้อยเท่าไหร่พี่
ร้อยสิบเจ็ด
อ่าอีกสามอีกสองครับอีกสอง
อีกสองสาม
อีกสองครับอ่ายี่สิบครบแล้วครับผม
อ่า
ร้อยสิบแปด
เอาร้อยสิบแปดเอาโอเคร้อยยี่สิบเอาไปอีกคันหนึ่งมา คันหนึ่งมา
อีกคันหนึ่งแปดสิบ
อ่าเอาออกไปนู่นเลยซัมโบ
แปดสิบเอารถฟอร์ดมาเอารถฟอร์ดมา
มาอีกคันมา
คันนี้ครับอีกแปดสิบถุง
เอาเอาถุงมาก่อน
อีกแปดสิบถุง
ถุงแม่ถุงลงลงได้หมดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาใช้รถจากที่นี่ทั้งหมดขนไป
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมให้ของของผมสองร้อยห้าสิบ
โอ้ขอบคุณมากพี่เวลาสาธุเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคืนนะพี่นะ
ไม่มีปัญหาครับ
ขอบคุณมาก
ลูกพี่คนเดียวกัน
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอน้ำเอาเตรียมชูชีพไปเลย
ลูกพี่คนเดียวกัน โอเค
มีไอ้นี่ไหมมี
เอา
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับน่ารักมากเลย มีชุดดำไหมกิจของพี่
ชุดดำอยู่ที่น้องน้องแบงค์ชุด
ไม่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 
สีดำ
เอามาอยู่ใช่ไหม โอเคจ้ะ
จะหาย
จ๊ะ
จะหาย
อะไรนะจ๊ะ
หายจ่าย
อะไรนะจ๊ะ
จะหาย จะหายจ่าย
แปลว่าอะไรนะจ๊ะ
ยังไงอะไรนะครับน้อง
หาย
ถ่าย เราจะถ่าย
ถ่ายรูปเหรอ
ขอถ่ายรูป
หาย
อ๋อได้จ้ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่เดินไปนะจ๊ะเดี๋ยวพี่เดินไปหานะเดี๋ยวพี่เดินไปหานะครับลูกแป๊บหนึ่งนะโอ้น่ารักจังเลย เอฟ ซี
ขออีกแปดสิบครับแปดสิบครับพี่
เอฟ ซี เออเดี๋ยวเอาของเอาของให้เสร็จก่อนไปแล้วก็เปลี่ยนชุดไป
บนบนฮอลำนู้นผมเอามาได้ไหมครับ
ไป ได้ได้ครับได้ครับ ของของของเราใส่ที่อยู่บนฮอเอาลงได้หมดเลยครับ
โอเคครับแปดสิบนะครับ ร้อยห้าไม่ใช่ เอาหมดเลย
เอาไม่หมดเลยพี่เพราะว่าใช้รถที่นี่หมด ใช้รถที่นี่หมดเดี๋ยวเขาไปแบ่งของเอาเพราะมันคนละคัน
งั้นลง
เดี๋ยวนับคันเฉยๆว่าคันนี้เท่าไหร่คันนู้นเท่าไหร่
นี่คือนี่จอมพลังคนลุก
สวัสดีครับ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 
จอมพลัง
อ่าทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งของให้ถึงมือชาวบ้านนะครับตอนนี้เราพยายามเอาของลงจากเครื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันนะครับ นะในจุดยังเขาบอกว่าเป็นจุดที่หนักมากนะครับนะชื่ออะไรนะกัวลอตะใช่ไหมอ่ากัวลอตะ นะแต่ชาวบ้านรอเดี๋ยวอาจจะต้องออกไปทักทายทุกคนนะครับทุกคนที่มารอเดี๋ยวผมจะต้องออกไปทักทายวันนี้จะมีเวลาถ่ายรูปมากขึ้นกว่าวันนั้นนะครับวันนั้นเวลามันอาจจะเร่งไปนิดนึงแต่วันนี้เดี๋ยวมีเวลานะครับเดี๋ยวจะออกไปถ่ายรูปกับทุกคนที่ดูอยู่นะหลายคนยังเปิดไลฟ์ดูอยู่สดๆใช่ไหมเดี๋ยวรอไหนใครเปิดไลฟ์ดูอยู่ด้านหลังเนี่ยยกมือหน่อยสิ เดี๋ยวรอยืนดูหน่อยสิ <laughs> ใครเปิดไลฟ์ดูอยู่บ้าง <laughs>
มีโบกไหม
เปิดไลฟ์ดูอยู่ด้านหลังด้านหลัง
มีมีมีโบกอยู่
นี่ อ่า ดูไลฟ์อยู่นะครับตอนนี้สดๆนะอยู่หน้างานด้วยดูไลฟ์ด้วย นี่เห็นไหมเห็นไหมโบกมือได้เห็นไหมหลายคน
แม่โบกมือ
<laughs> ดูกันอยู่สดๆเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวออกไปนะครับพี่ อ๋อ
ไปดีกว่าถ้างั้นมันเสียเวลาคุณกันไปก่อนเลยเดี๋ยวไอ้นี้ผมจัดการต่อ
เอาเหรอ โอเค โอเคได้ครับได้
กันไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวมัน
ได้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 โอเคไปเดี๋ยวเวลามันบีบกันใช่ไหม มา มา เอามาเดี๋ยวเอาก่อนเลยเพราะเดี๋ยวเดินทาง ไปโอ้โหดูดิ นี่แบบ อาจารย์ชิดนะเนี่ยสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใจเย็นๆไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งใจเย็นๆใจเย็นๆจ้ะเอามาถ่ายรูปมา จ้า มาเลยวันนี้ได้ถ่ายกันทุกคนแน่นอน มาเลยมาเลย โอ้ อ่า จ้า
นิ่ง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 
จ้า
กล้องนี่หน่อยค่ะ
มาเลย จนหมัดโอเค <laughs> จ้าขอบคุณนะขอบคุณนะวันนี้มีเวลาเจอกันเยอะหน่อยนะวันนี้เจอกันเยอะหน่อย
ทางนี้หน่อยนะคะ
จ้า
ทางนี้หน่อยค่ะ
จ้าขอบ โอ้โอ้เดี๋ยวไม่กล้าอุ้มเดี๋ยวทำตกเดี๋ยวทำตก
นี่ค่ะทางนี้หน่อยค่ะ เอฟ ซี เกียวค่ะ
โอ้ขอบคุณนะขอบคุณที่รักกันนะจ๊ะจ้าขอบคุณนะ
สนิ่งสนิ่ง โอ้นิ่ง
จ้ามาวันนี้มีเวลาเยอะเลย
พี่เด็กกันค่ะ
โอ้ด้านบนโอ้ยระวังนะโอ้ มามากล้องกล้องเซลฟี่ไหมจ๊ะเซลฟี่เราจะถ่ายกันง่ายขึ้นนะ ถ้าเปิดเป็นเซลฟี่เราจะถ่ายกันง่ายขึ้น
นิ่งไว้กล้องตอนนี้
โอเค มาเลยจ้ะ อ่า
นี่ดีดีไม่ได้เลยนี่ดี
Nanti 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 kita panggil wi dah. Nanti nanti kita buat wi panggil panggil nanti kita buat wi.
อ่า
Atau atau balik atau balik dulu bukan jalan.
อาจ้ะ
Ha, nanti
จ้า
nanti lawa. Ah, di di duduk belakang, duduk belakang tu. Kita kita
อ่า อ่ามามามา
Ah, tu. Ah, mai duduk belakang, duduk belakang ni, mai duduk ni. Ah, mai duduk belakang ni.
อ่ะ
Ah, tu. Ah, mai duduk tepi tepi tepi, mai nak buka wi.
ให้เอาหมุนหน่อยหมุน หน่อย
Ah, mai duduk tepi tepi ni, mai duduk tepi ni, mai buka ramai ni. Ah, ni. Duduk
ไหนอะ
ah, tu. Ah, duduk tepi. Okey. Okey.
จ้าเซลฟี่นะกล้องหลังเลยนะจ๊ะ
ไม่เห็นเลยถ่ายไม่เป็น
จ้า
อันนี้เขาออกแล้วเข้ามาเลย ตาม
มาเลยจ้ะ
น้อยน้อง
ยื่นเลยจ้ะยื่นเลยยื่นแขนเลยอ่า
กดตรงไหน
อ่านี่จ้ะ
ซาซาไม่เห็น
โอ้สิบวิเลยตั้งเวลาเดี๋ยวก่อนต้องโหลดเวลาก่อน โอเค
โดดเลยโดดเลย
เอานะ โอเคเรียบร้อยจ้า
การค้างมองนั่นแหละค่ะ ไม่เห็น
จ้า
ที่ที่ไม่เอา
อ่า อ่าอ่า จ้าขอบคุณนะ มาเลยมาขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ มาเลย
ถ่ายไม่เป็น
จ้า
พี่กันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
คุณการน้ำของขึ้นเสร็จแล้วนะ
จ้า
พี่กันขอขอรูป ขอรูปหนึ่ง เอารูปไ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 ป
จ้า โอเคมา
การน้องน้อง วันนี้
จ้า
วันนี้ครั้งที่สาม
ยืดเลยยืดเลยยืดเลยจ้า
เยอะเลยยิ่งสูงเลย โตวัด ดีเร็ว โอเค
จ้าขอบคุณนะจ้าขอบคุณจ้า
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณแทนชาวนานาคนะคะ
ขอบคุณจ้า
หนูมาจากนานาคพี่
มาจากนานาคเหรอโอ้น่ารักมาก
ห้าวันแล้วพี่หนูไม่ได้อาบน้ำ
จริงเหรอสู้ๆนะ
พี่กันคะ
สู้ๆนะ
ยังมีผัวอยู่เลยที่บ้าน
อ่ะ อ่าโอเค นะ
ได้ทุกคน
โอเค มาเลยวันนี้มีเวลาเยอะกว่าเห็นไหม
ก็ดึงตัวออกมาหน่อย
โอเค
กันกัน
เข้าไปถ่ายเออเนี่ย
โอเค
อ่ามา เรียบร้อยจ้าขอบคุณจ้า เรียบร้อยจ้า
สวยมากแน่แน่แน่
จ้าขอบคุณจ้า
ถ่ายแล้วออกเลยนะครับคนอื่นจะได้ถ่ายด้วยนะครับ
ไปด้านหน้าดีกว่าครับ ทุกคนจะถ่ายเข้าด้านหน้าแล้วมันจะได้ได้รูปหมู่กันทุกคนนะ
จ้า จ้าขอบคุณจ้าโอ้นี่มีเวลาไหม
ครับพี่ถ่ายถ่ายเลยครับ
ด้านหน้าดีกว่าครับพี่
จ้าขอบคุณจ้าเซลฟี่นะมา
เอฟ ซี ค่ะ
จ้า
วิววิววิวแล้วหนึ่งสองสาม ยอดตัวหน่อย โอเคค่ะขอบคุณ
จ้าขอบคุณนะ มาเลย
เอาได้ออกไปก่อนอ่ะเดี๋ยว
ขอบคุณจ้าขอบคุณนะจ้า
เอาน้องให้เพื่อนถ่ายหน่อย
จ้า
เดี๋ยวก็น้องอย่าบัง
เตรียมกล้องไว้พร้อมนะครับเตรียมกล้องไว้พร้อมเลย
โอเค มาเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ถ่ายเสร็จแล้วออกเลยนะครับจะได้รวดเร็วนะครับ
จ้าขอบคุณจ้า
ผมครับพี่
จ้าขอบคุณจ้า
สวย
จ้าขอบคุณนะขอบคุณจ้า
ไปเนี่ย
มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกล้องไหนดีครับ
ติดเป็นเท่าไหร่เนี่ย
โอเค
จะตายแต่มองไม่เห็น
โอเคขอบคุณครับมาเลยมาเลยจ้ะ
พี่ถ่ายเลยอ่ะ
แม่หนักเกินน่ะ
มาเลยจ้ะ
นะ
กล้องไหนจ๊ะ
ก็ได้
อ่ะ
เอารูปหนึ่งตรงนี้ครับรูปหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยดูหน้าทุกคนดิโอ้โห โอ้โห โอ้โห มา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  เฮ้ย มามามา
อ้าวมุกเกอร์
เซลฟี่เซลฟี่ โอ้โห ของแท้ของแท้ของแท้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปด้วยโอ้โห ทุ่มทุนสร้างอันนี้ทุ่มทุนสร้างโอเค
การจับมือเขาด้วยพี่ shake hand หน่อย
เอาแค่มาแค่เนี่ย
อ่า โอ้โห แน่นอนแน่นอนโอ้ขอบคุณมากแล้วโหแล้วจะลงยังไงเนี่ยจะลงยังไงเนี่ย
ไม่มีวางแล้วเด้
โอ้ เอาไปขึ้นไปอย่างงี้
ใจไม่แข็งแรง
โอ้ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณที่รักกันนะจ๊ะโอ้ดีใจจริงๆน่ารักมากขอบคุณทุกคนที่มานะครับด้านหลังขอบคุณนะครับขอบคุณมาก จ้าสวัสดีจ้า
ขออนุญาตหนึ่งหนึ่งลูกนะคะ
จ้าจ้ามีมีใครมาใกล้ๆ
กล้องนี้ขอบคุณมากนะ
ไปไปกัน นี่เรากินไปกินไปไงพวกเรา
กะตัก
จ้าจ้ามา
นี่กล้องนี้ก่อน
อ๋อโอเค มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าแป๊บหนึ่งอะจ้าข้างหลังแน่นนะโอเคหนึ่งสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่กล้องนี้กล้องนี้
โอเคจ้า
อันนี้กล้องนี้
มาโอเคจ้า
นี่นี่ Mimi, lagi. Sini. No, no, kan ini no.
อ่ะ จ้า
ขออนุญาตสักครู่นะ
มาจ้าโอเคข้างหน้านะ
การขออนุญาตเดินเดิน
โอเค ได้จ้ะ โอเค โอเค จ้า จ้าขอบคุณนะจ้าจ้าจ้า จ้า เดี๋ยวเราเราเราไปเลยไหมหรือไงโอเค
ตอนนี้ครับ
โอเคเดี๋ยวงี้ เดี๋ยวอ่าผมจะไปส่งของแป๊บนึงนะจ้าเดี๋ยวด้านในรอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่ถ้าใครอยู่เผื่อมีโอกาสได้ถ่ายรูปกันนะ
ตีห้ประมาณตีห้าครับ
จ้า
ห้าโมงห้าโมง
จ้างั้นทุกคนถ่ายคลิปไว้นะยังไงขอบคุณนะครับที่รักกันนะขอบคุณที่มานะครับรักทุกคนนะ โอเคจ้าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวกระดึบกระดึบให้นะ โอเคเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆแล้วนะ โอเคจ้ามามามาตัวเล็กมา
ข้างหน้าเลยครับข้างหลัง
เอามาเด็กๆมาเข้ามาด้วยกันเลยเดี๋ยวถ่ายส่งกันนะด้วยกัน
เอาเชื่อเชื่อได้เร็วเร็วเร็ว ยิ้ม ยิ้มเลย
โอเคอ่าต้องใครไม่รู้อ่าโอเคมาครับ
เข้าไปส่งกัน
มาครับมาครับ
ไปส่งกันเลยเราเข้าไปส่งกัน จะได้จะได้คนอื่นได้ถ่ายด้วย
อ่า โอเคครับขอบคุณจ้า มาเลยครับเดี๋ยวพี่เดินไปเรื่อยๆแล้วนะเดินตามนะ โอเคนะโอเคนะ ของใครเป็นของใครไม่รู้แล้วนะหนูหนูเด็กๆเดี๋ยวแบ่งกันนะลูก
ไปส่งกันไปถ่ายไปแล้วเมื่อกี้พวกเราทุกคนเลยถูกไหมไปส่งกันได้เลย
กล้องใครจ้าโอเค จ้ามาเดี๋ยวเด็กๆส่งกันนะรถอยู่ไหนจ้า โอเคไอ้เนี่ย จ้า
สับหนูบ้าน
โอเค จ้าจ้าจ้า โอเคไปนะ
ขออนุญาตก่อนนะ
อ่า
ขออนุญาต
โอเคครับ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 อ่าอ่าสุดท้ายนะ
ก่อนนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายนะ
โอเคครับไปแล้วนะขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
โอเคมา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  โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านรออยู่นะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะ จ้ะ มามาเริ่ม อ่าขอบคุณครับ โทษที <laughs> จ้าจ้า จ้าโอเค โอเคครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะจ้าจ้าจ้า มา
มาลูก
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักกันนะจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ขอขออนุญาตนะครับ
เอาตัวเล็กเหรอลูกเอาโอเคมามามา ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ จ้า เอาเอาเด็กเอามาตัวเล็กมาลูกกล้องไหนลูก
ก็นี่ค่ะ
จ้าขอบคุณนะครับขอบคุณครับไป ไปแล้วใช้ เกียร์ที
ใช้เวลาสองชั่วโมงครับ
ไปที่นู่นเหรอทั้งหมดทุกภารกิจใช่ไหม อ๋อเหรอใช้ภารกิจเวลาภารกิจยาวมากนะ โอเคจ้ะ โอ้โอ้อย่างนี้ผมไม่กล้ารับเลย อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูปอ่าโอเครูปกล้องอยู่ไหนลูก
พอพอหายแล้วนะขอ
กล้องอยู่ไหนจ๊ะ
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วครับ
อ๋อขอไข่ได้ดิไข่อยู่ไหนให้น้องแผงนึง ไข่อยู่ไหนให้น้องไป เอ่อไข่พี่เดี๋ยวใครดีอะเอาไว้เอาไว้พี่เขาฝากทำบุญฝากเอาไว้รับไว้ซื้อของใช่
เดี๋ยวซื้อของนะป้านะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเจอกันที่ หน้างานเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันที่หน้างานเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปกับทาง อ่ะพี่บิลาเดี๋ยวเขาพาไปในพื้นที่ประสานทางนักบินอะไรให้เรียบร้อยนะเรื่องเวลาทำอะไรอย่างนี้ได้ได้หมดนะ โอเคอ่าโอเคเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานครับหมู่บ้านอะไรนะพี่ที่เราจะไป
ไปที่ท่าเจ๊กระเซ็งครับ
อ่าเทกะเซง
ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จเราก็จะไปที่ท่าไอ้ตำบลนานา
อ่า นานาไปกัวลอตะใช่ไหม
คอลตะครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่หน้างานนะครับทุกคนโอเคกดติดตามไว้เจอกันครับสวัสดีครับ